ปวดขี้ปวดเยี่ยวก็คือออกจากแข่งการแข่งขันเลยนะจะขี้จะแตกเยี่ยวจะแตกอะไรเงี้ย
ไม่น่ามี
ไม่เป็นไรพี่อันได้
ถ้าเนื้อไหลตรงนี้แหละ
พี่มาลี
ไอ้บีมไอ้เหี้ย
รถแต่ตัวฉันใหญ่
เออตัวเธอเหมือนหรือว่าตันวะมันเตี้ยด้วยไง
ตันในด้วย
ตันขี้ตัน
ใช่ ใช่คิด
เวลาเขาขี้เสียงคือแบบโหกล้องห้องน้ำอ่ะปุดปัดปุดปัด
ไหลเป็นโจ๊กเลย
อากาศ
เฮ้ยเห็นวิวเห็นวิว
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ร้อนมากเลย
ถ้าเบื่อก็เบื่อยอมได้นะ
เบื่อนะพี่
หุยน่าอยู่ตรงนี้วิวดีมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมไปแล้วเมื่อกี้ ร้อยสิบสี่แดง
มาโอเคสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่ในช่อง ijae Channel แล้วก็
บอกให้ไป
ทั้งสาม สามคนนี้มี
Power
กระดาษ a4 กันคนละหนึ่งใบ วันนี้ พี่จะให้พวกเรายืน อยู่บนกระดาษ a4 อย่างเงี้ย ใครอยู่ได้ทนใครอยู่ได้นานใครอยู่ได้ ชิลที่สุดชนะแค่กติกามันมีกระดาษ a4 วางที่พื้นแล้วก็ยืนให้เท้าทั้งสองข้าง
ห้ามตกพื้น
ให้เท้าทั้งสองข้างอยู่เต็มกระดาษ a4 อ่ะพวกเราเหยียบไว้อ่ะประมาณนี้ ฟังกติกาต่อก็คือว่าพี่จะให้พวกเราอยู่บนอาศัยอาศัยอยู่บนกระดาษ a4 อันเนี้ยยืนให้ทนยืนให้นานยืนให้ชิลยืนให้ได้เป็นคนสุดท้ายอะโดยห้ามตกโดยห้ามออกจากกระดาษ a4 จัดท่าจัดทางจัดระเบียบให้มันสบายที่สุดนานๆไปอะพี่อาจจะกลัวเบื่อพี่อาจจะเอาคำใบ้มาให้เราเล่นเช่นบอกชื่อผลไม้ที่มีสีแดงมาคนละหนึ่งก็ไล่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 ไปอ่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมระหว่างทางที่เรายืนอยู่บนกระดาษ a4 แล้วก็อาจจะมีเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางให้ทำนู่นทำนี่ไปก็ตาม step ไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวเราจะได้เริ่มเข้าสู่เกมการแข่งขันก็คือทุกคนอยู่ในท่าในทางที่โอเค แล้วใช่ไหม
ใช่
ก็คืออยู่อย่างนี้นะตรวจสอบดูให้ดีแล้วพี่เริ่มนับถอยหลังสาม
Yeah.
สอง หนึ่งก็คือเริ่มเลยยืน
โอเค
Okay.
ไปเรื่อยๆโอเคนะ
โอเค โอเค
อ่ะพร้อมนะ
พร้อม
สาม สอง หนึ่งเริ่มไปสตาร์ทเราจะไปดูทั้งสามคน ยืนทนปวดขี้ปวดเยี่ยวก็คือออกจากแข่งการแข่งขันเลยนะจะขี้จะแตกเยี่ยวจะแตกอะไรเงี้ย
พัดลมพัดลม
ไม่น่ามี
ไม่เป็นไรพี่อันได้
ถ้าเนื้อไหลตรงนี้แหละ
พี่มาลี
ไอ้บีมไอ้เหี้ย
เป็นคอนเทนต์ที่แบบสบายมากยืนเฉยๆแบบ
พี่ยืนใช่ว่าจะสบายเด้อ
ใช่มันก็ขาแข็งเหมือนกันเด้
อ่ะ ขาแข็งก็ดีดีเลย
แต่ดีพี่ไม่ให้ยืนแบบนิ่งๆ ตรงๆ ให้ขยับเขยื้อนได้ มันก็แบบ เออ ไม่ไม่ปวดขาสักเท่าไหร่
มันมันหันไปคุยกันมานิดนึงว่า
ต้องอย่างนี้เพราะปวดขา
เฮ้ยออกกำลังกาย
มันปวดขา
เบื่อเบื่อเบื่อ เห็นไหมมันมันเบื่อแล้วไม่ใช่อะไร
ใช่มันเบื่อมันมีมันไม่ได้แบบยุกยิกยุกยิกแบบเกิน
เออ แต่มันไม่เหนื่อยเพราะว่ามันแค่มีกระดาษ a4 เป็นของตัวเอง
ลดความอ้วนกันไหมคะ
ได้เลยไปเริ่มค่ะ
เริ่มค่ะชาติไหน
หนึ่ง สอง
ชาติไหนจะผอม
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไม่เห็นผอมเลย ไม่เห็นผอมเลย
เรามาออกกำลังกายกันนะคะไม่ออกกำลังกายเหรอ ลวง
แกเบื่อแกเบื่อไอ้ไม้มันก็คงงงว่าไอ้สองตัวนี้ทำอะไรวะ
Ten minutes later.
ตอนนี้น่าจะผ่านไปประมาณสิบนาทีโดยประมาณละแกเบื่อมาเล่นเกมเมื่อกี้อาที่ไอ้ไม้มันเสนอนะเขาเรียกเกมว่าอะไรนะ
เออเธอเอาเธอเอาอะไร
หูตาคันดัง
อ่ะหูตาคันดั้ง
เอาดังก็ได้
หูตาคันดั้ง
ฉันเอาตรงนี้
เอาหู
ดะ คันคัน
เอาหู
อ่ะลองสาธิตที่ไม่เข้าใจอะ
อ่ะ หูตาคันดัง
หนูก็ลืมไปแล้ว บะ หูตาคันดังบะหูตาคันดังบะหูตาคันดังบะหูตาคันหนูก็ต้อง
ตกที่ใคร
ตกตกที่หนู
ใช่ตบตาม
ตก
จำนวนนิ้วอ่ะ
ตกตกตามที่เราท่องอ่ะแล้วเราจะชูกี่นิ้ว
แล้วตกของใครเมื่อกี้
ของหนูคัน
คันก็ต้องถูกตี
แล้วก็ต้องโดนตามจำนวนที่เราชู
ใช่
อ่าแสดงว่าแต่ละคนก็เลือกไม่เหมือนกัน
ใช่จะชูชูกี่นิ้วก็ได้
ไม่เหมือนแต่ชู ใช่ชูกี่นิ้วก็ได้
ชูชูจำนวนนิ้วเท่าไหร่ก็ได้
ใช่
แต่จะได้โดนเท่านั้น
แล้วก็เลือกเลือกก็ไม่เหมือนกันเป็นดั้งเป็นคันเป็นบะแล้วแต่ใช่ไหม
ใช่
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 อ่ะมา
ตาดังบะ
อ่ะอันนี้ห้าอันนี้หนึ่งสองอ่ะ
จะได้โดนน้อย
แล้ว
หูตาคันดังบะหูตาคัน
เห็นไหม
ไอ้หมาก็โดนสองหนึ่ง
อย่าตีแรงนะ
สอง
หูแดง
ไอ้โมก็โดนห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อ
โอ้
แบบนี้
ย
อ๋อจำจำนวนจำ
พอตีแรงอ่ะ
จำนวนทำโทษเท่ากับจำนวนที่เราลงนิ้ว
ใช
ใช่ใช่
เข้าไป
่
พี่
ถ้าตบแล้วตบสุดท้ายที่ใครก็คนนั้นจะเป็นคนทำโทษ
ใช่
ในในเนี่ยจะมีเจ็บอยู่สองอย่างคือ
นี่
คันกับดั้ง
คันคือตีเมื่อกี้
ใช่
แล้วก็
เจ็บ
ดั้งคือนี่ไอ้ไงคนก็ได้เปรียบเอง
ดัง ได้เปรียบยังไง
ก็ไม่ได้ได้ไม่ได้โดนทำโทษอ่ะ
ใช่คนที่
ใช่เพราะว่าเราเป็น
ใช่ไหม
ทำโทษคนอื่น
เจ้าของที่เรา อย่างนี้อย่างนี้
อ่ะงั้นอีกอีกที
ตาดังบะ
อ่ะแสดงเมื่อกี้กลัวเว้ยเมื่อกี้โดนไปห้านี่ลงสาม
หูตาคันดังบะหูตาคันดังบะหูไอมาก็ต้องดึงหนูสี่ที
หนึ่งสองสามสี่
เมื่อกี้บิมเลือกหูเนี่ยเหรอเอ้ย
พี่สาม ไม่ใช่หูพี่มดละหนึ่งสองสาม
ขอไอ้ไม้เลือกหูไว้
ไอมาเลือกหู
ใช่
อ๋อ
พวกคนนี่ดึงจนหูแดงกันเลยนะถ้ามันใช่กันจริงๆอะแบบ
อ่ะแล้วใครเลือกดั้ง
หนู
ไอมด
อ่ะเอา
แต่ที่เหลือก็ช่างไว้อย่างนั้น
เอาอีกตาหนึ่ง
ใจใจเลยคนละอย่างน้อยห้า
เอาไปอีกทีนึง
ต่ำได้ปะ
ตาดังบ หูตาคันดังบะหูตาคันดังบะหูตาคันดัง ห้าที
อ่ะห้าไป
โอ้ยเมื่อกี้ชูสอง
สองห้าทีมาสองอะไรแล้ว
สองสามสี่
ห้าเฮ้ยเล่นกันเพลินอย่าลืมมึงตีนกันเลยนะ
เออ
เท่าไหร่
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ ไม่จูบแดง
เฮ้ยเฮ้ยแดงจริง
เราพื้นกูรุด
แดงจริงแดงแดงเออแดงจริง
จูบแดง
เอาจริงๆนะพี่เจถ้าเล่น
เอา
sorry sorry
ดังถ้าได้ดังต่อไปเรื่อยๆมันช้ำหลายวันเลยนะ
เนี่ยเออเนี่ยแดงเลย
เจ็บตา
อ่าจิ้มไปอย่าลืมนะเรายังอยู่อาศัยกันอยู่ในกระบวนกระดาษ a4 นะ
ไม่ที่หนูบอกไง
อ่ะไปเดี๋ยวตอนนี้น่าจะประมาณสิบห้านาทีแล้วก็กลัวเบื่ออีกก็ง่ายๆให้ บอกชื่อจังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรีมาไล่มา
จันทบุรี
อ่ะ
นนทบุรีสิงห์บุรี
อ่ะ
สุพรรณบุรี
อ่ะ
ปราจีนบุรี
อ่ะ
กาญจนบุรี
เอออ่ะ
สระบุรี
อ่ะ
ราชบุรี
เอออ่ะ
เพชรบุรี
นนทบุรี
เออนนทบุรีแล้วเออเพชรบุรีแล้วอะไรอีกเร็ว
เพชรบุรี
หมดแล้ว
เร็ว ช่วยกันคิด
พี่คิดอะไรได้อีกอะ
จีนบุรี
จีนบุรีไม่มีมีแต่ปราจีน
ปราจีนบุรี
อ๋อเออปราจีนบุรีเอาไปยัง
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
จีนบุรีวะ
อะไรอีกอ่ะมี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 
มันไม่มีแล้ว
มี มี
สระบุรีไปยังเอาไปแล้ว
แล้วเร็วเร็ว นับถอยหลังห้านะ
แก้วบุรี
เร็วเร็วห้า สี่
ปทุมธานี
ลำบุรี
ลพบุรีลพบุรี
ลพบุรีไปยัง
ชลบุรี
เออชลบุรี
เอ
เออลพบุรีกับชลบุรียัง
อ
อ่ะอีกไปอีกอีก
อะไรดีๆวะ
อะไรวะ
อีก อีก
อุทัยธานี
ไม่ใช่
อีก
เพชรบุรี
เพชรบุรีไปแล้วเดี๋ยวคนละหนึ่ง
อ่ะเหลืออะไรพี่
จันทบุรี
Twenty minutes later.
ผ่านไปเกือบยี่สิบนาทีแล้ว
มีอะไรให้ถ่ายไหมพี่เจเหงามากเลยตอน
ถือว่าทนถือว่าทน ถือว่าทนได้ถือว่าชิวๆ
นั่งนั่งตรงนี้ตรงที่นั่งพอดีแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้นั่งนั่งคือออกนะกติกาคือยืนอยู่บน
จะเอาเก้าอี้มาไว้ทำไม
กระดาษ a4
ให้ร้องตดเล่นๆเหรอ
ให้มาแบบเห็นแล้วแบบทำไมกูไม่ได้นั่งวะทำไมกูต้องมายืน
ไม่ซีเรียสแล้วหนูไม่ซีเรียสหรอกหนูเหงาหนูต้องหาอะไรทำให้ได้ แล้วแต่ตัวฉันใหญ่
เออตัวเธอเหมือนหรือว่าตันวะมันเตี้ยด้วยไง
ตันในด้วย
ตันขี้ตันใน
ใช่ ใช่คิว
เวลาเขาขี้เสียงคือแบบโหกล้องห้องน้ำอ่ะ
ปุดปัดปุดปัด
เออ ไหลเป็นโจ๊กเลย
อยากใช้เก้าอี้ใช่ไหมเอากระดาษ a4 ไว้ข้างบนแล้วไปยืนอยู่ไป
เอ้ยไม่ใช่
โอ้โห
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้นไป
เอาจริงดิ
จริงไป
ถ้าเกิดมันร่วงทำไงอ่ะ
ไม่ร่วงยืนอยู่เฉยๆ
เดี๋ยวขยับมาก่อน
ออกจากอันนี้ได้สามสาวได้เปลี่ยนที่ยืนขึ้นมายืนเห็นไหมอยู่สูงกว่าพี่เลยปะดีเลยปะอากาศ
power พี่เป็น เฮ้ยเห็นวิวเห็นวิว
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ร้อนมากเล
ร้อนดี
ย
ถ้าเบื่อก็เบื่อยอมได้นะ
เบื่อนะพี่
หุย น่าอยู่ตรงนี้วิวดีมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมไปแล้วเมื่อกี้
เออ
ร้อยสิบสี่แดง
เบื่อเริ่มเบื่อ
นั่งยองนี่ได้ปะ
เริ่มเบื่อเริ่มเซ็งเริ่ม
นั่งยอง
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไปอยู่ไปกล้องจับอยู่นะห้ามโกงนะ entertain กันสักหน่อยร้องเพลงเต้นหน่อยดิสักเพลงนะไป
เพลงอะไรดี
เอาเพลงเลยดีไปสามคนไก่ย่างนะไก่ย่างถูกเผาได้ไหม
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเราจะโดนไปเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เกี่ยวกันไหม
จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับตับ
ตอนนี้ผ่านไปยี่สิบกว่านาทีเกือบสามสิบนาที
จะชั่วโมงแล้วพี่
ก็เหงื่อแตกติดกันมากเลยแป้งเฟิ่ง
ขอแค่น้ำแก้ว
ไม่ได้ ยอมไหม
ไม่
ยอมยอมที่ออกจากเกมก็ได้
ไม่มันจะได้อยู่ต่อ
ยอมออกจากเกมก็ได้
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เพิ่มความยากความลำบากกับการอยู่บนกระดาษ a4 อีกนิดนึงพับครึ่ง
โอ้ my god เอาจากกระดาษได้ยังพี่ถ้าจะให้พับครึ่ง
พับครึ่งเลยฮะได้อ่ะไปพับครึ่ง
A few moments later.
ตอนนี้ก็ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วเพิ่มความยากในการอาศัยอยู่บนกระดาษ a4 อีกหนึ่งขั้นคือพับครึ่ง
ไปเลยฮัลโหลแซกแซก
เป็นการเป็นการทักทายผู้คนของชาวเขานะครับ นี่อันนี้พี่จะเอาออกคนหนึ่งละด้วยวิธีการเลือกเลขมาแล้วก็นับไปนึกนึกออกปะจะจะนับไล่ไปทีละเลขก็ได้ หรือจะนับไล่ไปทีละสองทีละสามก็ได้แต่สูงสุดได้สามสามสามอันสามหน่วย แล้วก็เดี๋ยวพี่เลือกให้ว่าใครจะไปตกเลขนั้นก็ออกจากเกมไปหนึ่งคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ใครตกเลข เก้าสิบเก้า ออกจากเกมหนึ่งคน
โอเค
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 แล้วก็อีกสองคนก็แข่งกันต่อไป
โอเค
เริ่มจากไอ้ไม้
หนึ่ง
อ่ะ
สองสาม
อย่าคิดนานถ้าคิดนานออกเลยนะ
A few minutes later.
เก้าเอ็ดเก้าสอง
คิดดีๆนะคิดดีๆนะ
เก้าสาม
เก้าสี่เก้าห้า
เก้าหก
เก้าเจ็ดเก้าแปด ออกแล้วบ๊ายบายนะเพื่อน
จากนี้เออสรุปเป็นไอ้สรุปเป็นไอ้บีมนะครับที่ถูกเลขคัดออกไปเลขเก้าสิบเก้าไป
ดีแล้ว
เกมมันคือเกมไปตอนนี้ก็จะเหลือสองคนบักมดกับจางหอยตอนนี้คือห้ามพูดบีมบีมไม่ได้เล่นนี่แล้วนะกินไอ้นี้รัดมิวหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เออนี่นี่ ไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แข่งขันแล้วไงกินเลยดินกินเลยกินกินกินแล้วกินกิน
พี่เจจ่าย โอ้ยกินดีกว่าว่าหิวซะละ
เรา เราเป็นกรรมการอ่ะเราทำอะไรก็ได้ แล้วตอนนี้พี่จะ หาผู้ชนะเลยด้วยการที่ว่าเดี๋ยวจะให้บีมอ่ะยกมือข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้แล้วพี่จะนับหนึ่งถึงสามนะให้พวกเราสองคนอ่ะยกโดยที่ไม่รู้ว่าบีมยกข้างอะไรนะถ้าใครตรงกับของไอ้บีมอ่ะคือชนะเตรียมตัว หนึ่งสองสาม อืมอืมข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ผู้ชนะแล้วตอนเนี้ยไอ้คนที่ยกเหมือนไอ้บีมบีมยกขวา ไอ้ไม้ยกขวาไอ้มดยกซ้ายเพราะฉะนั้นผู้ชนะคือเป็นไอ้ไม้ไม้ดีใจด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้การยืนทนอยู่บนกระดาษ a4 a4 เหลือที่ไอ้ไม้เดียวเดี๋ยวเราจะทำการทำพิธีมอบให้ไม้เอาไปนอนที่บ้านไปเลยไอ้อันเนี้ยเอาไปนอนที่บ้านเลยนะ เป็นที่นอนเลยเอา
ไม่ไปลูกดู
เอาที่นอนเอาผ้าห่มออกก็ยืนทนกันน่าจะเป็นชั่วโมงแหละแต่ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะก็มีเกมเล่นนู่นนี่นั่นนั่นนั่นจนได้สุดท้ายได้ไหมที่เป็นคนยืนทนและอยู่ได้นาน
เดี๋ยว ใช่คุณแม่อัดกรอบไว้นะคะ
โอเคเราคลิปวันนี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง
ijae Channel